ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไม่กดข้ามโฆษณาด้วยก็ดีครับเฮ้ย
นี่สับตะไคร้ครับ
เมื่อคืนเว้ยฉันไปดูซีรีส์กับน้องเยลลี่มาโอ้โหอย่างมันน่ะ
เรื่องอะไรครับคุณนาว
มันฝรั่งที่รัก
โอ้โหไม่มันก็บ้าแล้วครับ
ตอนจบโคตรเศร้าเลยพระเอกโดนต้ม
โอ้โหมา spoil ให้ผมฟังอีก
หืม ใครวะเนี่ยไม่มีเพื่อนร่วมกันด้วย สวยซะด้วยฮะ ถ้ากดรับจะมาชวนให้รีวิวลง story อะไรอย่างงี้ปะวะ ขอส่องดูหน่อยดิ ว้าว น่ารัก เซ็กซี่เกินต้าน เฮ้ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไรอยู่วะเจ้าไข่อ๋อก็ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยแหละไม่มีอะไรหรอกเฮ้ยแอบส่องเฟซคุณไข่ต้มอยู่แน่เลยครับ เฮ้ยน้องไข่ต้มวิดีโอคอลมาพอดีเลยเฮ้ยดีใจว่ะไม่ได้คุยกันตั้งหลายวันแล้วเนี่ยรีบรับสายเหอะอย่ามัวแต่แพร่มเฮ้ย เมื่อกี้คุยถึงไหนแล้ววะเจ้าก้อน
ผมก็ลืมแล้วอะครับ
อ้าว
หวัดดีจ้า โทษทีนะ ช่วงนี้หายไปหลายวันเลย พอดีช่วงนี้เจ้าของบ้านก็พาฉันมาเรียนจัดดอกไม้นะจ๊ะ
โห นี่เธอใส่ชุดกิโมโนด้วยเหรอน่ารักจัง
ขอบใจจ้าแหมเขินเลย
เมื่อไหร่จะได้กลับมาเจอกันสักทีเนี่ย คิดถึงจะแย่แล้วนะ
คงจะอีกหลายเดือนนะ ช่วงนี้เจ้าของบ้านฉันก็งานยุ่งมากเลย ฉันเองก็ไม่รู้จะไปยังไงอ่ะ ต้องรอให้เขาว่างอะแหละ อดทนหน่อยละกันนะจ๊ะ
แล้วนี่ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยหืม
อุ๊ย ฉันต้องไปเรียนจัดดอกไม้ต่อละ ครูเรียกแล้ว ไว้จะทักไปหาใหม่นะจ๊ะ บายจ้า
เฮ้ยอย่าคิดมากนะเจ้าไข่เขาก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวจะทักมา
หนักแน่นเข้าไว้ครับคุณไข่รักแร้ต้องไม่แพ้ระยะทางครับ
เฮ้ยรักแท้เว้ยรักแท้
อ้าวอ๋อครับพูดผิด รู้แล้วเว้ยขอบใจ
เฮ้ยไม่เป็นไร
เพื่อนกัน
เฮ้ยนั่นไงน้องไข่ต้มทักมาแล้วเฮ้ยบอกแล้วอย่าคิดมากเฮ้ยโอ้ทักมาอย่างไว เฮ้ยยายปังกระเทียมนั้นหายไปเลยว่ะไม่รู้ไปไหนแล้ว
เห็นน้องเปิ้ลบอกว่าช่วงนี้คุณปังกระเทียมติดแฟนนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอมีแฟนแล้วเหรอโอ้ยไม่น่าเชื่อเว้ยใครวะ <laughs> จริงปะวะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ผมก็ยังไม่